กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม EDITTY นะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map RoGhoul นั่นเองครับผม โอเคครับทุกท่านทุกท่านดูกล่องครับ กล่องควินเก้ของผม
แม่งเอ้ยสีดอกบัวขี้
<laughs> โอเคครับ คือวันนี้เนี่ยผมกะจะเซอร์ไพรส์ทุกท่านนะครับ ก็คือแอบสุ่มสีนะ แล้วผมกะจะแบบเฮ้ยได้สีดำขาวแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ใน live stream นะครับ แต่ประเด็นคือทุกท่านดูครับ สีที่ผมได้มา นี่ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับ ผมสุ่มไปประมาณ ห้ารอบนะ แล้วก็เนี่ยครับ สีที่ผมรู้สึกว่า เอ้ยพอเราควรพอแล้วแหละ เดี๋ยวเราอัดคลิปแล้วเราสุ่มไปด้วยเลยดีกว่า และที่สำคัญทุกท่าน ผมใส่เสื้อ Don't Get Salty นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ
กูไม่รับความเกลือ
<laughs> ใช่ครับผมเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำใส่เสื้อตัวนี้นะ แล้วผมได้สีดำทุกท่าน คลิปนี้ผมก็จะทำนะครับผมเราจะไปสุ่มสีกันนะครับอุ้ยโอมนโมเหนียวหนึบขอให้ได้สีที่ดีนะครับ สีที่เราตามหาคือสีดำตัดกับอะไรก็ได้นะทุกท่าน ถ้าเราได้เราจะ success นะครับ ผมขอสุ่มสัก สิบ รอบพอนะ โอเคครับผมมา Random Color Buy now อู้ทุกท่าน ถ้าเกิดว่าได้สีดีนี่คลิปจะจบทันทีนะครับปุ๊บอู้อันนี้เป็นสีขาวหรือเปล่าหรือสีฟ้า โอ้สีออกสีฟ้านะครับ ฟ้าแดงนะโอ้เหมือนปีโป้เลยเนาะไอ้ตรงเนี้ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราสุ่มอีกรอบดีกว่านะครับ Random Color มา ผมขอสีดีๆเถอะ จี เอ็ม นะ โอ้โห ไม่ต้องเปิดก็รู้ โอ้ สีขาวเขียวนะครับ น่าจะเป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้มนะครับ โอเคทุกท่าน มันไม่ work นะ โอเคครับ รอบที่สามแล้วนะ รอบนี้เราจะได้หรือเปล่า ฟึบ อุ้ยทุกท่าน สีแดงครับผม
เออคือมึงตกใจอะไรเนี่ย
มาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเลย ฟึบ อู้ทุกท่าน สีแดงนะครับ แต่ว่ามันตัดกับตัดกับสีขาวใช่ไหม ใช่ครับผม โอ้โห สีสวยมากนะครับ เป็น red white นะ โอ้โห มันสวยนะสีนี้เอาจริงแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในคอนเซปต์สีดำเรานะครับ เพราะฉะนั้นสุ่มอีกรอบครับ รอบที่สี่ทุกท่าน ผมนี่นั่งเก่งตัวสั่นไปหมดเลย โอเคครับ ฟืบ โอ้ เป็นสีครีมนะครับ ครีมเหลืองนะ ไม่ใช่แฮะ โอเคครับ มา สีนี้ โอ้โห สีขาวๆนะครับทุกท่าน สีครีมขาวนะ โอ้โห เป็นยังไงเอ่ย น่าจะสวยพอตัวนะ อืม ใช้ได้นะครับ ผมว่าสีนี้นี่แบบ โอ้โห เจอจลัดมากนะ โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สีที่เราต้องการนะ มาครับ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วทุกท่าน ผมก็ไม่ได้นับนะ อันนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้ามั้ง มาครับผม รอบที่หกนะ ฟึบ จัดมา อู้ มาครับ ปึ๊บ แช่แดบ โอ้โห ไม่ใช่แฮะ ทุกท่านผมจะเป็นราชาเกลือปะเนี่ย ผมอุตส่าห์ใส่เสื้อตัวนี้มานะครับ นี่นะ อุ๊ย ทุกท่าน เหมือนสีดำเลย ผมอุตส่าห์ใส่เสื้อ Don't Get Salty มานะครับ โอเค ฟึบ โอ้โห มันไม่ใช่สีดำทุกท่าน มันเป็นสีเทา เทาขาวนะครับ โอ้โห นิดเดียวก็จะได้แล้วนี่ มาครับ มาครับ เดี๋ยวเราสุ่มรอบที่เจ็ดนะครับ ทุกท่านเหมือนเราจะเริ่มเห็นความจริงขึ้นมาทุกทีแล้ว ฟึบ
โอ้โหความจริงชิบหาย
มาครับรอบที่แปดนะครับฟึบอู้ฟ้าขาวสวยมากโอ้แต่ว่าไม่ผ่านนะรอบที่เก้านะครับผมรอบนี้โอ้อีกรอบเดียวก็จะหมดแล้วทุกท่านรอบที่เก้าไม่เอาเราจะไม่เป็นราชาเกลือโอ้โหสีนี้ไม่ผ่านทุกท่านรอบสุดท้ายนะครับผมผมขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอสีดำจงปรากฏแก่ข้า one two three กด โอเคทุกท่านผมกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับขอพลังจงสถิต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 เปี้ยง โอ้โห
แม่งเอ้ย กูแม่งราชาเกลือ
อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกรอบนะครับเพราะว่าเหมือนรอบที่สี่ที่ห้าผมไม่มั่นใจว่าผมนับเกินหรือนับผิดนะรอบนี้ผมบอกเลยว่าเราต้องได้นะนี่ถ้าไม่ได้ผมโกรธผู้พัฒนาจริงๆนะเนี่ยทุกท่านรู้ใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยอยากออกจากคำว่าราชาเกลือแค่ไหนและคลิปนี้จะทำให้ผมออกครับทุกท่านผมจะไม่ได้ใช้ชื่อราชาเกลืออีกต่อไปหนึ่ง สอง สามฟึบ โอเคครับทุกท่านถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแม่งเอ้ยไอ้สัส
Childish Gambino, homegirls drop it like the NASDAQ. Move white girls like this coke up my ass crack. Move black girls, cause man, fuck it, I'll do either. I love pussy, I love bitches, dude, I should be running Peter in a
I'm okay, babe.